สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะครับในการนำเสนอวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ขอนำเสนอรุ่นเสริมบารมีเนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์นะครับที่ เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เนื้อนี้นะครับก็มีการสร้างเพียง500เหรียญเท่านั้นนะครับก็คือเนื้อ ตะกั่วหน้ากากทองทิพย์นะครับ ก่อนที่เราจะมารับชมนะครับก็ขอขอบคุณพี่ต๋อง101นะครับที่นำพระองค์นี้มาให้กระผมเพื่อที่จะทำคลิปวิดีโอเพื่อเผยแผ่บารมีขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ขอบคุณพี่ต๋องมาณโอกาสนี้ครับ มารับชมกันเลยนะครับ เนื้อตะกั่ว หน้ากากทองทิพย์นะครับก็เป็นเนื้อหนึ่งของรุ่นเสริมบารมีนะครับที่ทางช่องของเราได้มีโอกาสนำมาเสนอเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับ เรามาชมขอบตัดกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมช่องของเรานะครับ ช่องของเราก็พยายามที่จะนำเสนอวัตถุมงคลที่เป็นขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ทุกรุ่นนะครับ มานำเสนออยู่เป็นประจำ เพื่อไม่ให้ทุกท่านพลาดในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ นี่ก็คือ รวมวัตถุมงคลรุ่นเสริมบารมี รวมทุกเนื้อนะครับของรุ่นนี้นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่องค์หลวงปู่ปลุกเสกรุ่นนี้ให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ